สวัสดีครับพี่น้องครับดูวัวชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ
ล้อเมียก็สงสัย
ทั้งหมดเจ็ดตัวครับพร้อมส่งพร้อมส่งไปจังหวัด
พิจิตรพิจิตรครับ
กาฬสินธุ์
พิจิตรครับไปบ้านอะไรครับ
บ้านกำแพงดินครับ
บ้านกำแพงดินค่ารถเท่าไหร่ครับเจ๊กับลุงเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยบาทถ้วน
มึงเอาไฟตัดเถอะ
ค่ารถปิกอัพคันนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไปให้
ติดต่อได้ครับ
เจ็ดตัวครับไปพิจิตร
นู้นเบอร์โทรข้างรถ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตัดเลย
เอาตู้ไปรอไว้ทางนู้นนะ
ไม่ได้ลุงลัง
ตัวนี้เท่าไหร่อาม
นี่
ไหนกู
ตัวที่คล้องตัวที่กำลังมัดสะพายอยู่เนี่ย
สองหมื่นสามพันร้อย
เอาไหมล่ะ
ตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
บอกแล้วเกี่ยว
ตัวสะพายแดงข้างหน้านี้เท่าไหร่
ไปเช็ค
ตัวสองหมื่นหกพันร้อย
ไปดูทั้งนั้น
ตัวนี้สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับคู่กัน
คู่เลย
เอาไป
คู่กันอ่าเอาไล่มาดูสิ
ดูอามันเล่น
แต่สำหรับตัวนี้นะคล้องสะพายร้อยสะพายใหม่สองหมื่นสามพันห้าร้อยอ่าตัวขาวนู่นนะ
ราคาเดียวครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเหมือนกัน
ครับ
ที่หันหน้ามานะครับตัวขาวนี้นะครับ
ไฟดับไปแล้ว
เยี่ยไฟอ่อนเหรอ
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนไม่ได้ชาร์จมาเนี่ย
เป็นพี่หนุ่มเลยเป็นพี่หนุ่มคนเดียวพอ
ไม่ใช่อ่อนธรรมดาอ่อนจัด
ห้องกู
ฮะ
ใช้ไม้แทงสะพายไม้อะไรครับไม้นี้
ไม้มะนาวป่า
จริงป่ะเนี่ย
มันเอาพี่อะ
ไม้มะนาวป่า
มะกรูดมะกรูด
เอา
ฮะ
บอกเขาจะถ่ายอะไรอย่ามายุ่งอะไรเลย มาหาเฮ้ออะไรข้างๆโอ้แบตเตอรี่ไม่ได้อ่อนเหมือนพี่หนุ่ม
เรียกเรามา อ๋อ
ผมว่าจะเลิกคบแล้วพวกสุพรรณนะ
โอ้โห
จริงป่ะ
โอ้ย
พอหมดประโยชน์ก็จะเลิกคบแล้ว
หมด ตัวสุดท้ายแล้วเลิกคบเลยให้เขาช่วยแทงสะพายตัวสุดท้ายเลิกคบเลย
เออ สุสุพรรณไอ้แทงทางนั้นเลยอะ
เบอร์โฮ
ไม่ไหวพวกสุพรรณ
อ่าเดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละตัวนะครับว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ ตัวนี้ยี่สิบสามห้าร้อยอ่า
ตูจะแอนนี่จับหัว
ไม่ใช่เผื่อมันคุ้ม
เอาไล่ดูกันตัวตัวลายตัวคอลายเท่าไหร่
สองหมื่นพันครับ
ไปแล้วนะครับยี่สิบสามห้าร้อยตัวนี้สองหมื่นพันนะครับคอลาย
แบบเย็นพ่อพันวะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวขาวเนี่ย
สามพันห้าเหมือนกัน
สองหมื่นสามพันห้า
สองสามพันห้าสองคู่
ครับผม นี่ครับตัวหันหลังกลับไปเนี่ยสองหมื่นสามพันห้าร้อยตัวท้ายนู่นก็สองหมื่นสามพันห้าร้อยใช่ไหม
ครับ
อ่า อ่ะขึ้นรถแล้วครับไปหมดไหมเนี่ย
หมดหมดหมด
ใช้บริการของ อะไรทีมงานด่วนวัวเดลิเวอรี่นะครับ
แต๋วอ้อยฟาร์ม
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ สองพันห้าร้อย บาทครับไปกำแพงดินจังหวัดพิจิตร
เฮ้ยขวางมาทำไมนะ
ตัวนี้ขวางตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกพันร้อย
ห้าร้อยตัวนี้ยี่สิบหกห้าร้อยอ่ะ ค่อยๆไปค่อยๆไปลูกไป ค่อยไปลูกไป
เฮ้ยลงมาช่วยเอาไปใช่ไหมลงมาช่วยเอาเลย
ไป
ไป
เฮ้ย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 
เจ็ดตัวครับ
ปิดแห้งมา
ค่ารถสองพันห้า ตกตัวแล้วไม่ถึงสี่ร้อยนะสบายสบาย
ประมาณห้าร้อย
เจ็ดห้าสามห้า ก็ลดสองพันห้ารู้พี่
เข้ามาคนเข้ามาคนเข้ามาคน
ยังใส่ได้ยังใส่ได้ไม่ขึ้นเฉยๆ ไม่ขึ้นเฉยๆ
อย่าเอามือเข้ามา
ไปเออ
เพราะความรุนแรง
มันต้องให้โหด
ต้องให้โหดถึงจะขึ้นอ่ะ
ให้โหดมันขึ้น
อะไรต้องให้หมด
เราต้อง
ไอ้หมดมันหมดอยู่แล้ว
ประหลอกมันไม่ขึ้นนะครับโหดนิดๆครับ
ก็ทางทางกับมันนั่ง
แทงสะพายให้เรียบร้อยครับแทงสะพายทุกตัวเลย
ตัดเลยป้าไอ้ลุง
ลุงลุงลุงโอ้
หัวเราะหัวเราะ
<laughs>
เห็นหน้าทีไรป้าทุกที
ไปทุกที่ไหมเนี่ยรถรับจ้างเนี่ยอีสานไป
ไปทุกที่ที่มีทาง
ไปทุกที่ที่กลับก่อนสี่ทุ่ม
ไปทุกที่เออตอนนี้ครับไปทุกที่ที่กลับก่อนสี่ทุ่มครับเออ
ลุงฝากเองครับ
ถ้าเกินสี่ทุ่มก็บวกค่ารถอีกหน่อยครับเป็นค่าโรงแรม ต้องจอดนอน
เกินสี่ทุ่ม
เออเกินสี่ทุ่มก็บวกอีกห้าร้อย
อีกตาตาได้แต่
ลุง เลยตานึงครับ
เลยตาเด้
เลยไปหนึ่ง
อ
อันถ้า
ตา อ่า
จังหวัดไหนถ้า
อาระเบิดให้เขาดิ
ถ้ามาไม่ถึงไม่ไปนะ
ไปแล้วครับ
ให้เบอร์เรียบร้อย
ถ้าเกินกลับ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกักตัวอยู่ไม่ไหวแล้ว
ถ้ากลับเกินสี่ทุ่มไม่กลับ
ไม่ไป
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายเป็นชุดๆครับชุดไหนขึ้นรถเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ
ตัวไหน
เนี่ย
เออจะค่อยได้ใจเย็นปั๊มหัวก่อน
ลุงเกี่ยวแล้วกลับตอนไหนอ่ะ
เย็น
ไปเลย
หัวเราไม่ได้ปั๊มเลย
โอเคอันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับรถคันนี้
ปล่อยเลยพี่กลางวันนะ วิ่งง่าย
รับจ้างทั่วราชอาณาจักรนะครับ ราคาตรงกันวิ่งได้ตลอด
ดูเฟซบุ๊กกับเบอร์โทรข้างรถครับ
อืม เฟซบุ๊กอะไรอะ
คนป่าคนป่าครับ
ชื่อ เฟซบุ๊ก คนป่าคนป่า
มา
เบอร์โทรนะครับดู
หรือหรือ
ข้างรถเลยดูข้างรถเลยครับ
หรืออีกเฟซหนึ่งครับชื่อว่าเฟซหมาป่ามีปืนครับ
เดี๋ยวจะลงให้
พร้อมยังเนี่ย
มั่วแล้วโอเค
ดูเลยเฟซ
ฝากไว้ด้วยครับชักจะเลอะเทอะไปใหญ่แล้วอ๋อ
เฟซบุ๊กกับเบอร์โทรครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ